สวัสดีค่ะรับชมข่าวในพระราชสำนักประจำวันอาทิตย์ที่ 28 เมษายน พุทธศักราช 2567 ค่ะ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี พระราชทานพระราชวโรกาสให้ผู้บัญชาการทหารเรือนำคณะนายทหารชั้นผู้ใหญ่กองทัพเรือเฝ้าทูลละอองพระบาท วันนี้เวลา 17:52 นาทีสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จออกณวังสระประทุมพระราชทานพระราชวโรกาสให้พลเรือเอกอดุงพันเอี่ยมผู้บัญชาการทหารเรือนำคณะนายทหารชั้นผู้ใหญ่กองทัพเรือพร้อมคู่สมรสเฝ้าทูลละอองพระบาทถวายพระพรชัยมงคลและทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินโดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัยเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันพระราชสมภพวันที่ 2 เมษายน 2567 สำนักพระราชวังขอเชิญชวนประชาชนร่วมลงนามถวายพระพรสมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้าทีปังกรรัศมีโชติมหาวชิโรตมังกูลสิริวิบูลราชกุมารเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันประสูติ วันที่ 29 เมษายน 2567 ซึ่งเป็นวันคล้ายวันประสูติของสมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้าทีปังกรรัศมีโชติมหาวชิโรตมังกูลสิริวิบูลราชกุมารสำนักพระราชวังขอเชิญชวนประชาชนร่วมลงนามถวายพระพรผ่านระบบออนไลน์ที่เว็บไซต์หน่วยราชการในพระองค์ www.royaloffice.th ระหว่างวันที่ 28 ถึง 30 เมษายน 2567 และขอเชิญชวนประชาชนร่วมเจริญอริยมรรคสัมมาทิฏฐิระลึกถึงพระรัตนตรัยผ่านแอปพลิเคชันสมาธิเสบียงบุญระหว่างวันที่ 27 ถึง 29 เมษายน 2567 เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้าทีปังกรรัศมีโชติมหาวชิโรตมังกูลสิริวิบูลราชกุมารเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันประสูติทั้งนี้สามารถดาวน์โหลดแอปพลิเคชันได้ทั้ง Play Store และ App Store จบข่าวในพระราชสำนักแล้วนะคะดิฉันธนสรอมตยกุลลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีค่ะ